เรากลับมาถึงเรื่องคอลลาเจน เกดอยากจะแบบ proudly present มาก ในร่างกายเราเนี่ยที่concern มากๆเลยคือมะเร็ง เรื่องมะเร็งเนี่ยเขาก็จะไปดูอะไร ค่าเม็ดเลือดขาว ค่าเม็ดเลือดแดงเนาะ แล้วก็จะไปดูค่าตับ ไปดูค่าไต ซึ่ง อันนี้ทุกตัวนะคะ ทุกตัวไม่มีตัวแดงเลยนะคะ ไม่มีตัวแดง เพราะเอกสารเป็นสีขาวดำไม่ใช่ ไม่มีตัวแดงก็คือไม่มีตัวไหนเกินเลยนะคะ ไม่มีตัวไหนเกินเลย ค่าเม็ดเลือดขาว ค่าเม็ดเลือดแดง ค่าตับและค่าไตนะคะ เพราะฉะนั้นมั่นใจกันได้แล้วไม่ใช่ว่ากิน 3 เดือนแล้วไปตรวจ ไม่ใช่นะ กินมา 6 ปี 7 ปีแล้ว กินตั้งแต่สูตรแรก สูตรนี้สูตรแรกตั้งแต่ปี 2019 นะคะ อันนี้สูตรที่ 2 และอันนี้สูตรที่ 3 เพราะฉะนั้นคนที่ถามบอกว่า มันจะตกค้างไหมกินนานๆเป็นอะไรไหม ถ้าไม่กิน เป็น แก่แน่ เหี่ยวแน่ ผิวแห้งแน่